ฆาตกรได้ใช้น้ำยาทำความสะอาดศพ น้ำยาเนี่ย สามารถทำลาย DNA ฆาตกรคงอยากให้ DNA ที่มีอยู่ในศพของผู้ตายทั้งหมด หมดไปโดยไม่ให้เหลือ บาดแผลที่อยู่ตรงท้ายทอยของเขา คือสาเหตุของการตาย แต่ที่แน่ๆ สาเหตุก็คือกะโหลกแตกร้าว มีเลือดคั่งอยู่ในสมองจนถึงแก่ความตาย ตามร่างกายนะไม่พบเห็นบาดแผล นั่นก็แสดงว่าฆาตกร ใช้วัตถุของแข็ง จู่โจมใส่เขาอย่างกระทันหัน เขาไม่มีโอกาส ที่จะต่อสู้แม้แต่น้อย อาวุธที่ใช้ฆ่า น่าจะทำจากกระจก ศพอาหมิงกับอาเจี๊ยะต่างกันมาก ตามตัวของเขาหลายแห่ง มือเขาทั้งสองข้าง เนื่องจากมีการดิ้นรน มีการต่อสู้อย่างหนักหน่วง จึงทิ้งร่องรอยไว้หลายแห่ง ที่คอ เป็นรอยช้ำเขียว มีรอยเลือด แล้วก็มีรอยเสียดสีของเชือก ถูกเชือกบาดจนมีเลือดออกมา คาดว่าเขาขัดขืนคนร้าย จนคนร้ายออกแรง เอาเชือกรัดคอเขาจนกระทั่งตาย ขนาดของเส้นเชือกที่ใช้มีขนาดไม่เกิน3 มิลลิเมตร ขนาดเชือกเล็กไปฆาตกรไม่สามารถทำให้เขาตายได้ มีดคืออาวุธที่ใช้ฆ่าเขา แทงจากอกซ้ายทะลุปอดเขาบาดแผลมีขนาดใหญ่2 เซนน่าจะเป็นมีดปอกผลไม้ ขณะที่เขาดิ้นรนอยู่นั้น เขาน่าจะ กำใยเสื้อฆาตกรเอาไว้ด้วย
เขาก็เหมือนอาเจี๊ยโดยฆาตกรใช้น้ำยาฟอกขาวล้างหลักฐานทั้งหมดถูกทำลายไม่เหลือ